และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้ที่บอกว่าการสืบพยานจะต้องสืบต่อหน้าจำเลย ที่บอกว่าการสืบพยานหลักฐานจะต้องเป็นการสืบต่อหน้าจำเลย มันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่หลายมาตราครับ จะมีข้อยกเว้นอยู่หลายมาตรา ที่กฎหมายบัญญัติให้สืบลับหลังจำเลยได้เนื้อไหมครับ มีข้อยกเว้นอยู่หลายมาตราที่กฎหมายบัญญัติให้สืบลับหลังจำเลยได้ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งเจ็ดสอง ทวิ หนึ่งเจ็ดสอง ทวิทับหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง ทวิทับสอง หนึ่งเจ็ดสอง ตรีวรรคสามวรรคสี่ สองสองหกทับห้า สองสามเจ็ด ทวิ สองสามเจ็ด ตรี หนึ่งเจ็ดสามทับสองวรรคสอง และ สองสามเจ็ด มาตราพวกนี้เป็นข้อยกเว้นที่ให้สืบพยานลับหลังจำเลยได้ครับ มาตราพวกนี้เป็นข้อยกเว้นที่ให้สืบพยานลับหลังจำเลยได้ แต่ถามว่าเราต้องดูทุกมาตราไหม ส่วนตัวผม ผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องดูทุกมาตราครับ คือถ้าในคอร์สยาวเนี่ยผมสอนเกือบครบแหละครับ ในคอร์สยาวเนี่ยผมสอนไล่ไปเลยถูกไหมครับ แต่ในคอร์สสรุปเราจะสอนเฉพาะประเด็นที่อาจารย์ท่านเน้นจริงๆ เราจะสอนเฉพาะประเด็นที่มันน่าออกข้อสอบและประเด็นที่อาจารย์ท่านเน้นจริงๆ กรณีแรกที่ผมจะพาไปดูครับ คือกรณีนี้ นี่นี่ หนึ่งเจ็ดสอง ตรีวรรคสามและวรรคสี่เป็นเรื่องของการสืบพยานเด็ก หนึ่งเจ็ดสอง ตรีวรรคสามและวรรคสี่ซึ่งเป็นเรื่องของการสืบพยานเด็ก เอาเรามาดูมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง ตรีวรรคสามและมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง ตรีวรรคสี่นะครับ มาดู หนึ่งเจ็ดสอง ตรีวรรคสามและ หนึ่งเจ็ดสอง ตรีวรรคสี่นะครับ ก่อนอื่นต้องให้ทำความเข้าใจกันให้ดีก่อนครับว่า มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตรีวรรคสี่เนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นของการสืบพยานต่อหน้าจำเลย เนื่องไหมครับ อย่างที่บอกว่าโดยปกติแล้วว่าการสืบพยานหลักฐานเนี่ยมันจะต้องเป็นการสืบต่อหน้าจำเลยถูกไหมครับ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตรีวรรคสี่เป็นข้อยกเว้นที่ให้สืบลับหลังจำเลยได้ เป็นข้อยกเว้นที่ให้สืบลับหลังจำเลยได้ ส่วนมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตรีวรรคสามเนี่ย เรายังคงถือว่าเป็นการสืบต่อหน้าจำเลยอยู่ ไม่ใช่การสืบลับหลัง เนึกออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เอ๊ะ ข้อยกเว้นของการสืบพยานต่อหน้าจำเลย ที่เปิดโอกาสให้สืบพยานลับหลังจำเลยได้ มันคือ หนึ่งเจ็ดสอง ตรีวรรคสี่วรรคเดียวนะครับ ส่วนวรรคสามเนี่ยไม่เกี่ยว แต่จำเป็นที่จะต้องเอามาอธิบายพร้อมกัน ท่านดูนะครับ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตรีวรรคสามเนี่ย มันเป็นกรณีที่พยานเด็กมาศาล เนึกออกไหมครับ มันเป็นกรณีที่พยานเด็กมาศาล ถ้าพยานเด็กมาศาล แล้วปรากฏว่าศาลเห็นสมควร หรือในกรณีที่เด็กร้องขอ หรือคู่ความร้องขอ ศาลอาจจะให้มีการถ่ายทอดภาพและเสียงของเด็กที่บันทึกไว้ในชั้นสอบสวน ตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ทวิ ต่อหน้าคู่ความทั้งสองฝ่าย แล้วในกรณีนี้คลิปวิดีโอที่เอามาเปิด มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตรีวรรคสาม เขาถือว่าเป็นเป็นเสมือนคำเบิกความในชั้นพิจารณาเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่ามาตราหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสามเป็นกรณีที่พยานเด็กมาศาลถูกไหมครับ มันก็เลยไม่ใช่การสืบพยานลับหลังจำเลยเพราะพยานเด็กคนนี้มาศาล พยานเด็กในที่นี้ต้องเป็นเด็กที่มีอายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับ เนึกไหมต้องเป็นเด็กที่มีอายุไม่เกินสิบแปดปีนะพยานเด็กคนนี้มาศาลมันก็เลยไม่ใช่การสืบพยานลับหลังจำเลยถูกไหมครับ มันเป็นการสืบพยานต่อหน้าจำเลยไม่ได้สืบลับหลังเพียงแต่ให้ใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอที่มีการบันทึกไว้ในชั้นสอบสวนตามมาตราหนึ่งสามสามทวิแทนการเบิกความ เพราะถ้าลองนึกภาพตามสิครับบางทีเนี่ยพยานเป็นเด็กอะครับ แล้วในชั้นสอบสวนเขาต้องให้การกับพนักงานสอบสวน เขาให้การกับพนักงานสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องราวแย่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเขา ให้การกับพนักงานสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องราวแย่ๆที่เขาไปพบเจอไปเห็นเหตุการณ์นี้มา ตอนที่เขาเล่าไปให้กับพนักงานสอบสวนฟังเนี่ยมันก็กระทบกระเทือนต่อจิตใจในระดับหนึ่งแล้ว อันนี้มาในชั้นพิจารณาคดีของศาล ถ้าต้องให้เด็กคนนี้มานั่งเล่าอีกรอบนึงมันก็จะเป็นการทำร้ายเป็นการทำร้ายจิตใจเด็กคนนี้ครับกฎหมายเขาก็เลยเปิดช่องว่าโอเค ถ้าเป็นกรณีที่พยานเด็กมาศาลแล้วศาลเห็นสมควรหรือเด็กร้องขอหรือคู่ความร้องขอศาลอาจจะให้เปิดคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้ในชั้นสอบสวนตามมาตราหนึ่งสามสามทวิต่อหน้าคู่ความทั้งสองฝ่าย เนื่อไหมครับ แล้วพยานเด็กคนนี้ก็นั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องพูดอะไร ให้คลิปวิดีโอมันเล่าเรื่องไป แล้วกรณีแบบนี้ถือว่าคลิปวิดีโอที่เปิดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคำเบิกความในชั้นพิจารณาเลยเนื่อไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กไม่ต้องมานั่งเล่าเรื่องอะไรแล้ว เด็กไม่ต้องมานั่งเล่าเรื่องอะไรแล้ว ไอ้มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามตรีวรรคสามเนี่ยเฉยๆครับทำความเข้าใจหลักกฎหมายไว้ก็เพียงพอแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่ครับ หนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่ ท่านดูตัวบทในมาตราหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่ท่านจะเห็นได้ว่ามันคล้ายกันกับหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสามเลยถูกไหมครับ มันคล้ายกันกับหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสามแต่หนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่เป็นกรณีที่พยานเด็กไม่มาศาล มันจะต้องเป็นกรณีที่พยานเด็กไม่มาศาล โดยมีเหตุจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีเหตุจำเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ อาถ้าพยานเด็กไม่มาศาลโดยมีเหตุจำเป็นอย่างยิ่ง มีเหตุจำเป็นอย่างยิ่งที่ไม่สามารถนำตัวพยานเด็กคนนี้มาศาลได้ ซึ่งอย่างที่บอกครับเหตุจำเป็นในที่นี้ก็คือเหตุจำเป็นในทำนองเดียวกันกับมาตราสองสองหกทับสามวรรคสองอนุสองที่ไม่สามารถนำประจักษ์พยานมาเบิกความต่อศาลได้เหตุจำเป็นในทำนองเดียวกันเลยครับ เมื่อพยานเด็กไม่มาศาลโดยมีเหตุจำเป็นอย่างยิ่งท่านจะเห็นได้ว่าหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่บัญญัติให้ศาลสามารถรับฟังคลิปวิดีโอที่มีการบันทึกเอาไว้ในชั้นสอบสวนตามมาตราหนึ่งสามสามทวิ หรือคลิปวิดีโอที่มีการบันทึกเอาไว้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง เอามาเปิดได้เลย และเมื่อเอามาเปิดแล้วตัวบทในมาตราหนึ่งเจ็ดสองตีวรรคสี่บอกว่าให้ถือเสมือนหนึ่งว่าเป็นคำเบิกความในชั้นพิจารณาเลย ถือเสมือนหนึ่งว่าเด็กคนนี้มานั่งเบิกความในห้องพิจารณา ท่านจะเห็นได้ว่ากรณีตามมาตราหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่เนี่ยในความเป็นจริงแล้วพยานเด็กคนนี้ไม่ได้มาที่ศาล เป็นการใช้คลิปวิดีโอแทน แล้วกฎหมายก็บัญญัติให้ถือว่าเป็นคำเบิกความของพยานเด็กในชั้นพิจารณาถือเสมือนหนึ่งว่าเด็กคนนี้มานั่งเบิกความในชั้นพิจารณาเลย ก็เลยสรุปได้ว่ากรณีตามมาตราหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่เนี่ยมันเป็นกรณีที่ไม่ได้นำพยานเด็กมาเบิกความต่อหน้าจำเลยถูกไหมครับ ไม่ได้นำพยานเด็กมาเบิกความต่อหน้าจำเลยแต่ใช้คลิปวิดีโอแทน ใช้คลิปวิดีโอที่มีการบันทึกไว้ในชั้นสอบสวนตามมาตราหนึ่งสามสามทวิหรือใช้คลิปวิดีโอที่มีการบันทึกไว้ในชั้นพิจารณาในชั้นไต่สวนมูลฟ้องอะครับเอามาเปิด แล้วหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่ก็บอกว่าให้ถือเสมือนหนึ่งว่าเป็นคำเบิกความในชั้นพิจารณามีผลเหมือนกับว่าเด็กคนนี้เข้ามานั่งพูดในห้องพิจารณา เนี่ยไหมครับ นี่คือหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่ ประเด็นก็คือ หลักสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ จะใช้วิธีการตามมาตราหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่ได้ จะเข้ากรณีตามมาตราหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่ได้ มันจะต้องเป็นกรณีที่พยานเด็กไม่มาศาลและที่สำคัญนะครับจะต้องมีเหตุจำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าพยานเด็กไม่มาศาลโดยที่ไม่ปรากฏเหตุจำเป็นอย่างยิ่งก็ไม่เข้ากรณีตามมาตราหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่ครับ เอาละครับถ้าพยานเด็กไม่มาศาลโดยที่ไม่ปรากฏเหตุจำเป็นอย่างยิ่งไม่เข้ากรณีตามมาตราหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่ ถามว่าไอ้คลิปวิดีโอที่มีการบันทึกไว้ในชั้นสอบสวนตามมาตราหนึ่งสามสามทวิ หรือคลิปวิดีโอที่มีการบันทึกไว้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง คลิปวิดีโอของเด็กคนเนี้ยยังสามารถเอามาใช้ได้ไหม คำตอบก็คือยังสามารถเอามาใช้ในชั้นพิจารณาได้ ยังสามารถเอามาใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นพิจารณาได้ครับ แต่ ในเมื่อมันไม่ใช่กรณีตามมาตราหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่ เราจะถือเสมือนหนึ่งเป็นคำเบิกความในชั้นพิจารณาไม่ได้ เนื่องไหมครับ เราต้องถือเสมือนหนึ่งว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นพยานบอกเล่าชิ้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมถึงโน้ตเอาไว้ว่า ถ้ามันเป็นกรณีที่พยานเด็กไม่มาศาลโดยไม่ปรากฏเหตุจำเป็นอย่างยิ่ง คลิปวิดีโอพวกนี้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ครับ คลิปวิดีโอพวกนี้ยังสามารถใช้ได้อยู่ แต่ใช้ได้ในฐานะที่คลิปวิดีโอพวกนี้เป็นพยานบอกเล่าชิ้นหนึ่งเท่านั้นก็กลับไปดูที่สองสองหกทับสามวรรคสอง ถูกไหมครับ เพราะถ้ามันเป็นกรณีที่พยานเด็กไม่มาศาลโดยมีเหตุจำเป็นอย่างยิ่งแล้วเข้ากรณีตามหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่เนี่ย เขาให้รับฟังคลิปวิดีโอได้เสมือนหนึ่งว่าเป็นคำเบิกความในชั้นพิจารณา รับฟังได้เสมือนหนึ่งว่าเด็กคนนี้มานั่งพูดในห้องพิจารณาเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่พยานบอกเล่าไง เนื่องไหม แต่ท่านต้องเข้าใจหลักกฎหมายให้ดีว่าต่อให้ไม่เข้ากรณีตามมาตราหนึ่งเจ็ดสองตรีวรรคสี่ เพราะพยานเด็กไม่มาศาลโดยไม่ปรากฏเหตุจำเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรแล้วคลิปวิดีโอนี้ก็ยังสามารถใช้ในชั้นพิจารณาได้ยังสามารถนำมาอ้างเป็นพยานหลักฐานในชั้นพิจารณาได้ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นพยานบอกเล่า จะมาบอกว่าถือเสมอหนึ่งเป็นคำเบิกความในชั้นพิจารณาไม่ได้ครับมันจะต้องรับฟังในฐานะที่เป็นพยานบอกเล่าก็ตีย้อนกลับไปที่สองสองหกทับสามวรรคสองถูกไหมครับ